สวัสดีค่ะส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะวันนี้ส้มจี๊ดจะพามาชมกับรถรุ่นขายดีค่ะคันนี้เลยนะคะคันด้านหลังคือรุ่น XLT เกียร์ธรรมดาราคาตัวรถ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่งกระจังหน้าใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ต ลบสิบแปดนะคะแล้วก็ยก สอง นิ้วค่ะคันนี้แต่งหล่อขนาดไหนเดี๋ยวส้มจะพามารีวิวมาดูกันทั้งคันเลยนะคะว่าเราใส่เสริมหล่ออะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยนี่ค่ะคันนี้ค่ะเราถอดกระจังเดิมออกนะคะ กระจังเดิมหน้าตัวรถเนี่ยปกติเนี่ย จะไม่ใช่แบบนี้จะเป็นโลโก้วงรีอันนี้เปลี่ยนเป็นกระจังฟอร์ดสีดำนะคะ แล้วก็เพิ่มไฟ แอล อี ดี นะคะข้างบนด้วยนะคะสามจุดนะคะตะแกรงก็เป็นแบบทรงรังผึ้งอันนี้เปลี่ยนทั้งหมดทั้งชิ้นเลยนะคะแล้วก็ตัวไฟหน้าค่ะก็จะเป็นโคมไฟหน้าเขาเรียกว่าทรง C-Cam นะคะตัวนี้เป็นไฟวิ่งตอนกลางวันนะคะแล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการส่องสว่างได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี Multi Reflector ค่ะ พร้อมกับตัวด้านล่างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟตัดหมอกนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี เช่นกันนะคะแล้วก็มีขอบตกแต่งด้วยงานโครเมียมด้วยเวลาเราเลี้ยวล้อนะคะหักล้อด้านไหนมันจะเพิ่มความสว่างให้กับ ทางทิศทางที่เราเลี้ยวด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็กันชนด้านหน้านะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะถ้าเป็นรุ่น XLT ค่ะแล้วก็จะมีห่วงลากจูงนะคะด้านหน้าด้านซ้ายนะคะให้กับลูกค้าด้วยสำหรับรุ่น XLT นะคะเขาจะมามาให้จากโรงงานนะคะนี่จะอยู่ด้านนี้ นะคะจะมีห่วงลากจูงด้านหน้าอันหนึ่งนะโอเคตัวล้อเองเนี่ยเขาก็ใส่ล้อขนาด ยี่สิบ นิ้ว ออฟเซ็ตคันนี้ลบสิบแปดลายนี่สวยมากเลยนะคะคันนี้เป็นลายก็เรียกว่าลายแวมไพร์นะคะมีหลายสีเลยสีดำตัดขอบด้วยงานโครเมียมนะคะแล้วก็จับคู่กับยางตัวนี้ใส่ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะตัวนี้เป็นยางเลนโซ่นะคะเป็นยาง อาร์ ที เจ็ดสิบ นะคะแล้วก็สเต็ปคันนี้เขายกนะคะจัดทรงใส่ก็ลองยกนะคะ เสริมหัวโช้คไปนะคะยกสองนิ้วนี่จะเป็นแบบนี้เลยปีกนกนะคะเขาก็จะเป็นแบบสองชั้นนะตัวคิ้วล้อนะอ่าคิ้วล้อตัวนี้ก็จะปกป้องตัวรถได้ดีขึ้นคิ้วล้อขนาดหกนิ้วเป็นแบบหมุดเงินนะคะก็ใส่แล้วก็สเต็ปหน้ารถอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะ มิติล้อก็จะประมาณนี้นะคะ ล้นออกมานิดเดียวนะคะกำลังสวยเลยนะคะล้อยี่สิบลบสิบแปดนะคะสเต็ปประมาณนี้เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะคะเกียร์ธรรมดานะคะหก สปีดแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะคะแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะกระจกข้างค่ะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวเลยนะคะเวลาเลี้ยวก็จะเห็นได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสามารถจะตั้งกระจกนะคะให้พับอัตโนมัติได้ด้วยนะคะเราล็อกรถปุ๊บกระจกพับให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะมี smart key นะคะเวลาสอดมือปุ๊บนะคะรถก็จะปลดล็อกให้กระจกกลางให้แบบนี้เลยนะคะดีมากๆเลยนะคะตัวเบ้ารองมือจับแล้วก็ติดเพิ่มให้นะคะแล้วก็ด้านบนนะคะก็จะเป็น กันสาดนะคะแล้วก็ราวหลังคาที่เราติดเพิ่มให้ราวหลังคาเป็นสีดำนะคะอันนี้ก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะด้านข้างของตัวรถอ่ะมาดูแพลนมาลายลายเขาสวยมากๆเลยนะตัวนี้เป็นลายกระทิงนะคะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ล้อมาถึงด้านหลังเลยนะตัวสติกเกอร์เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบ เทาสว่างๆแล้วก็มีตาสีแดงแบบนี้นะคะบันไดข้างก็จะเป็นบันไดข้างแบบสีดำนะคะแล้วก็มีแถบแบบป้องกันการลื่นด้วยนะคะมาดูด้านหลังตัวรถกันต่อ คิ้วล้อลายสติกเกอร์นะสวยๆได้ได้แบบนี้เลือกได้เลยนะลายมีให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ดูช่วงล่างตรงนี้มามันเห็นแหนบเนาะอ่าตัวโช้คอัพนะคะก็จะอยู่นอกแชสซีนะคะแล้วก็แหนบซ้อนกันทั้งหมดสี่แผ่นนะนี่สีส้มๆตรงนี้รถยกสูงจะมองเห็นง่ายเลยนะคะจะมีตัวกันกระแทกตรงนี้นะคะ เหนือข้างข้างบนแหนบนะคะด้านท้ายของตัวรถก็จะมีบันไดเหยียบข้างตัวนี้นะคะขึ้นลงรถได้สะดวกนะคะไม่ต้องปีนล้อแล้วนะคะหยิบของด้านหลังก็ปีนตัวนี้ได้เลยแล้วก็มีเนี่ยตัวเนี้ย กันแบบสมมติลูกค้าใส่รองเท้าหัวบูทหัวเหล็กอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยเวลาเราปีนมันอาจจะ ขามันอาจจะโดนใช่ไหมไม่ต้องกังวลเลยนะคะไฟท้ายก็สวยๆเลยนะคะคันนี้ก็ใส่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี เปลี่ยนใหม่นะยกโคมออกเลยแล้วก็ถอดใส่ตัวนี้นะคะก็ทรงดีไซน์สวยเลยด้านข้างจะเป็นแบบเขาเรียกว่าไฟทับทิมเนาะ แอล อี ดี เฉพาะตัวโคมตรงนี้นะคะแล้วก็ด้านท้ายของตัวรถอาจจะมุมแคบสักนิดนึงนะทุกคนก็ฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้าย Ford Ford นะคะแล้วก็เขาจะเว้าโลโก้นะคะเพราะว่ารุ่น XLT เขาจะมีกล้องมาจากโรงงานให้อยู่แล้วนะคะ คำว่า Ranger ก็ปั๊มมาในตัวรถเลยนะคะ แล้วก็กันชนท้ายนะคะตัวนี้ก็เป็นแบบซ้อนร่องมาให้เรียบร้อยเลยก็ป้องกันการลื่นนะคะแล้วก็น้ำเนิ้มอะไรมันก็จะไหลออกมาเนาะ ก็คือไม่ไม่ ไม่ไม่ขังนะสบายเลยนะคะเหยียบขึ้นลงรถก็สะดวกนะคะดูความสูงกันนิดนึง <laughs> อันนี้สูงหนึ่งร้อยห้าสิบหกนะรถเนี่ยปกติเนี่ยลุยน้ำบนแต่ว่าอ่าอันนี้ยกขึ้นไปอีกอ่าสองนิ้วนะคะมันก็จะลุยได้มากกว่าแปดสิบเซนแล้วก็ตัวกระบะท้ายเองตัวนี้นะคะ liner อันนี้เราก็ใส่ให้ครบเรียบร้อยแล้วก็กระบะท้ายมันก็ลึกขึ้นด้วยนะ ลึกถึงห้าร้อยสี่สิบมิลเลยนะบรรทุกของได้เยอะขึ้นนะคะทุกคนโอเคช่วงล่างอ่าเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่างคันนี้หน่อย พาไปดูช่วงล่างคันนี้มันจะใส่ก็ลอง ใส่ก็ลองไปสองนิ้วนะคะเดี๋ยวให้ตากล้องแผ่นให้ดูด้านหลังนะด้านล่างนี้ก็ลองนะคะยกไปสองนิ้วเนี่ยลองใต้แหนบเห็นไหมคะก้อนสีน้ำเงินตัวเนี้ยโอเคนะคะช่วงล่างก็ เป็นแบบแชสซีนะอ่าเป็นรถกระบะบรรทุกนะคะก็จะเป็นแชสซีแบบนี้ภายในค่ะก็จะเป็นแอร์ตอนหลังนะคะมีแอร์หลังให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์ใหม่นะคะเย็นสบายนะคะห้องโดยสารก็กว้างนั่งสบายมากนะคะเบาะก็เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะคะแต่ว่าไอ้แผงข้างเขาจะหุ้มหนังมาให้จากโรงงานค่ะ คนขับนะคะก็นี่ฝั่งคนขับเลยประตูนะฝั่งประตูแผงประตูก็เป็นหนังนะคะมือจับดีไซน์ใหม่นะคะจับด้านข้างบนข้างล่างนะคะสะดวกมากแล้วก็ประตูทั้งสี่บานนะคะคู่หน้าเป็นแบบวันทัช แล้วก็กระจกนะคะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย ภายในนะคะะเดี๋ยวแพนไปดูภายในนิดนึง ภายในก็หรูหรานะคะมากๆเลยนะคะหน้าจอก็ได้เป็นหน้าจอ สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็พร้อมแอร์แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ข้างล่างมี wireless charger นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะคะหก speed นะคะพวงมาลัยผ่อนแรงด้วยไฟฟ้าพร้อมกับปรับได้สี่ทิศทางนะคะ แล้วก็มีระบบ Push Start Smart Key นะคะ มาให้ครบเลย ไฟหน้าตั้งออโต้ได้ แล้วก็เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็เป็นไงกันบ้างคะกับรถคันนี้นะคะ แต่งหล่อมากๆเลยเท่มากๆเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ที่อยากได้รถแต่งหล่อๆเท่ๆแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก นะคะ แต่งรถสวยแต่งรถเท่ต้องส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากฝากภาพรถสวยๆคันนี้ไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย